แฟนไทยสุดฟิน หลัวอวิ๋นซี พระเอกตัวท็อปบินลัดฟ้ามาโปรยเสน่ห์ถึงประเทศไทย จบลงไปแล้วกับงานแฟนมีตติ้งสุดจึ้ง China Thailand Friendship Culture Exchange Special Live Show with หลัวอวิ๋นซี ซึ่งเป็นการมาประเทศไทยครั้งแรกของเขา ในฐานะตัวแทนเชื่อมความสัมพันธ์อันดีงาม และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างไทยจีน บอกเลยว่าใกล้ชิดแฟนๆ แบบสุดๆ ค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าหนุ่มคนนี้เป็นใคร ทางเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเขากันเลย หลัวอวิ๋นซีเป็นนักแสดงและนักร้องชาวจีน ก่อนเข้าวงการเขาเคยเป็นครูสอนเต้นบัลเล่ต์มาก่อนค่ะ ซึ่งเพื่อนก็แนะนำให้เขาเนี่ยไปลองเป็นเด็กฝึกดู จนกระทั่งในปี สองพันสิบ หลัวอวิ๋นซีก็ได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์วง เจ บอย ทรี ต่อมาก็ยุบวงลงไปอย่างเป็นทางการนะคะ จากนั้นหลัวอวิ๋นซีก็หันมาเอาจริงเอาจังทางด้านการแสดงอย่างเต็มตัว และไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ในส่วนของผลงานเขาเป็นหนึ่งในพระเอกที่ทำเอาแฟนๆชาวไทยกินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วก็หลงในแดนมังกรจนหาทางกลับบ้านไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะแฟนๆติด Till the End of the Moon จันทราอัสดงผลงานล่าสุดของเขากันแบบงอมแงมอย่างถอนตัวไม่ขึ้นเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมี Broker Series จีนแนวโรแมนติกดราม่านะคะ ที่เขารับบทเป็นโจเสี่ยวซาน สมาชิกใหม่ในทีมนักวิจัย ที่ได้ปลอมตัวมาเพื่อหวังจะขโมยข้อมูลลับบางอย่าง โดยได้ประกบคู่กับนางเอกหน้าสวยอย่างวิกตอเรียซ่งค่ะ ต่อมากับบทบาทฝ่าบาทหลงฉีใน Princess Silver นะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่คู่ควรแก่การไปตามอีกเรื่องเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนหลัวอินซีก็ถ่ายทอดบทบาทที่ได้รับออกมาได้ดีมาก แล้วก็ได้รับคำชมอย่างล้นหลามอยู่เสมอเลยนะคะ เห็นแบบนี้แล้วจะไม่ตกหลุมรักไหวหรอคะเนี่ย แฟนๆ สามารถติดตามผลงานของหลัวอินซีเรื่องอื่นๆได้ทาง Monomax ได้เลยนะคะ